อืมครับผมสวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็จะมารีวิวบอสนะครับที่ เอ่อเข้ามาใหม่นะครับคันนี้มาทำมาจัดทรงใหม่นะครับ เดิมก็จะเป็นทรงฮาร์เลย์นะครับ ท่อเนี่ยตัดไปแล้วนะแต่ก่อนท่อจะแหลมนะครับ ดูนะครับ สตาร์ทไม่ติดนะครับสตาร์ทไม่ติด test ดูครับสตาร์ทไม่ติดนะ นี่นะครับ อาการนะ เปิดนะครับ อันนี้ขึ้นนะครับ สวิตช์ไฟนะแล้วก็กดนะครับ อันนี้นะครับแบตไม่ทำงานนะครับ ไดนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะจัดทรงใหม่ให้นะครับแล้วก็เช็คนะครับ อันนี้นะครับ สภาพ สตาร์ทไม่ติดนะสตาร์ทยากนะครับ เปิดแล้วจะมีเสียงนะครับกดสตาร์ท ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ